แอปทางรัฐมีบริการดีๆ รอคุณอยู่อีกเยอะมาก ตัวอย่างบริการที่น่าสนใจ เมนูหมวดหมู่ยานพาหนะ บริการใบสั่งจราจร เช็คค่าใบสั่งจราจรที่ค้างชำระหรือชำระแล้ว รวมถึงสแกนจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code ได้ด้วย และบริการข้อมูลทะเบียนรถ แสดงรายละเอียดข้อมูลทะเบียนรถ รวมถึงแจ้งเตือนวันภาษีรถยนต์ใกล้หมดอายุ มาต่อที่เมนูหมวดหมู่สวัสดิการ กับบริการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด สามารถเช็คยอดเงินเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดได้ทันที มาต่อที่บริการประกันสังคม แสดงรายละเอียดข้อมูลผู้ประกันตนของเรา รวมถึงดูยอดเงินสมทบชราภาพได้ด้วยนะ มาที่หมวดหมู่การเงินและประกัน กับบริการเครดิตบูโร สามารถตรวจสอบเครดิตบูโรฉบับย่อของตนเองได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย จริงๆ แล้วแอปทางรัฐเนี่ยนะคะ ยังมีบริการอื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเดินทางข้อมูลใบขับขี่ เช็คกรมธรรม์ประกันภัยที่มี เช็คผลสอบโอเน็ตค่าน้ำค่าไฟ และบริการภาครัฐกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บริการรวมเอาไว้ในแอปเดียว และแอปทางรัฐนะคะ ไม่เคยหยุดพัฒนาเราจะยังมีมินิแอปที่น่าสนใจเข้ามาอีกเรื่อยๆ ทางรัฐถึงรัฐ ช่องทางเดียว ง่ายจบครบทุกช่วงวัย โหลดเลยแอปเดียวอยู่